ดักน้ำส้มควันไม้ จากการเผาถ่านครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นปล่องควันพี่น้อง นี่ ไม้ไผ่เจาะหูขึ้นไป เอาก็ มาเจาะหูตรงนี้ครับ ก็สิมี น้ำส้มควันไม้นะครับ หยดออกมา นี่ครับ ส้มควันไม้ก็ มีประโยชน์หลายอย่างครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็ ก็เป็นการรีดสารท่านะครับ ออกจากถ่าน ได้ ได้ดีนะครับ ถ่านก็ มีคุณภาพครับ เวลาเรา ไปปิ้งไปย่างไปเฮ็ดหยังก็ บ่มีสารท่านะครับพี่น้อง นี่ครับ ส้มควันไม้